ขึ้นละมองจะได้ให้
มาใส่สวยมันจะมีเก้าคือบักดำเอานี่บ่
น่าตื่นสาย
เอาล่างนาใกล้ล่างนาคนตัว
ว่า
น้องป่า
เอ็ดมันเมยจนงอมมัดคนกันเลย อยากได้เศร้า
ห้อย ปลาครับลูกสาวในห้อยเพิ่นได้งัวงามมาสองตัว พี่น้องในห้อยเฮากำลัง ผมเบิ่งครับ ห้อยต่อมกำลัง ไปต่อรองกับเพิ่นไปจีบเพิ่นอยู่นี่
ฟังพวกอีโพอีบอก ฮะ กันฟังพวกละยางมา
อันนั้นก็ฮู้แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นคน
เออ อันนี้ก็โห่ดิ
มันอยู่บ่ห้อยตัวนี้
ไอ้
มาสี่เดือน
ม่านสี่เดือนกว่าค่ะ
เพิ่นเพิ่นใส่หยังมาสมหยัง
น่าสิสมเพาะพันธุ์นี่แหละค่ะ
สมโตเนาะ
เพราะว่าซื้ออยู่กลางดงซื้อได้กันลากขึ้นรถเลยไม่ได้ถามหาวัดไป
ครับ เอาตีไปเป็นสมโตไป สี่เดือน เท่าไหร่ละครับตัวนี้แม่มัน
ตัวนี้เปิดสองหมื่นสามค่ะ
สองหมื่นสาม เอา สูงใหญ่ครับร้อยสี่สิบบวกไปพี่น้องเครื่องดำ แม่มันสองหมื่นสามราคาห้องเนาะครับเนาะต่อได้อยู่
จ้ะต่อได้ค่ะ
ครับอันนั้นแม่นางบ่
แม่ค่ะแม่นางแม่สาวสองปี
อ๋อ สูงก็สี่ร้อยสี่สิบนี่แหละพี่น้องบวกลบ สภาพดีครับงัวสองตัวนี่เท่าไหร่ครับแม่สาว
เปิดสองหมื่นค่ะ
สองหมื่นเนาะ อ่ะราคาห้องราคาต่อรองครับ เบอร์โทรไว้นี่แหละ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
ห้าสามสี่เก้า
ห้าสามสี่เก้า
ลูกสาวในห้อยทางอำเภอบ้านม่วง
หอย ครับผมลูกสาวในห้อยเนาะครับเนาะขอบคุณครับน้องปลาครับพี่น้องได้ งัวงามมาสองตัวครับแม่นางตัวหนึ่งครับแม่ มันตัวหนึ่งครับ เหลื่อมครับ เหลื่อมใสสีแดงดีครับเอาฝากพี่น้องครับ พี่น้องนะห้อยเขากำลังหุ่มเบิ้งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ขายทั้งรถทั้งงัว
ขายปั๊บ
เออ
ซื้อรถนี่แหละมันบ่ได้เกี่ยวหยัง
เป็นจังใดแท้
ขายเขาว่าสี่หมื่นเอาอยู่
อืม อิซูซูครับพี่น้อง อิซูซู
ก็เลี้ยงตัวนี่
หกหมื่นเนาะท่านมันจะปล่อยตัวนี้
โอ้ยบอกแล้วบอก
สิบเก้าห้าร้อยลดได้นิดหน่อย
นี่บ่ตัวนี้บ่ อ๋อสองตัวครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็สิบเก้าห้าร้อย
ตัวไหนมันท้องห้อย
ตัวนี้ครับตัวนี้ท้องเนี่ย
ตัว แม่เขานี่เนาะ
ครับ
จักเดือนแล้วครับตัวนี้
สี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือน
ก็เคยรอบโจโซครับ
โจโฉสี่เดือน สูงประมาณร้อยสี่สิบครับสิบสิบเก้าห้าร้อย สิบเก้าห้าร้อยต่อได้จักหน่อย เอาหัวงามครับพี่น้องตัวนี้ก็ซ้ำกัน
เบิดครับ ครับสิบเก้าห้าร้อยตัวผู้ครับอันนี้
หัวงาม เอาเบอร์โทร เบอร์โทรไปนะห้อย เบอร์โทร
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ห้า
เจ็ดสามศูนย์ห้า
ครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับ
มาครับ
ห้อย
สมพรครับ
ห้อยสมพรเนาะเอาหัวงามครับตัวนี้พี่น้องแม่นาง พร้อมทับพร้อมสมแล้วล่ะตัวนี้พี่น้องความสูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบครับเครื่องอม เรียบอยากยาวจักหน่อยครับตัวนี้น่าจะเป็นงัวยืนคอกครับนี่ ไปแต่งเอาพี่น้องทำมักครับ ตัวนี้แม่ม่านครับพี่น้อง เปิดมาราคาซ้ำกันเด้อพี่น้องต่อรองเอาครับพี่น้องทำมักน้ำเพิ่น
ครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผมห้อยสำเร็จได้ยังมาฝากพี่น้อง
มามาโคมครับ
ของถือเบิดตลาดนี่ควบมีละ
รายมาได้ละห้อยมิดของถึง
สิบเอ็ดห้าร้อย
ผมลูกโตฟู วานได้ซื่อๆ สิบเอ็ดห้าร้อย ตัวละห้าพัน กว่าหนึ่งตัวนี้พี่น้องนี่ โอ้ยราคางัวพี่น้องเลย มันกะ ก็ว่าจอยอยู่หรอกแต่ว่ามันก็ มันตัวใหญ่ล่ะพี่น้องโครงสร้าง แต่ลูกนี่ก็สูงประมาณร้อยยี่สิบล่ะพี่น้องสิบเอ็ดห้าร้อยว่าซั่นเนาะ คือปันยังพี่น้อง เอ้าเบิ่ง งัวเลี้ยงห้อยสำเร็จ ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เขาเหี้ยไปใส่ละคางนึงนี่
นั้นหมุนห้างหญ้าละ
ไปงัดไม่ง่ายต่ออยู่ข้างใน
งัดห้างหญ้า
<laughs> เอาลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ
ครับแม่น
อ่า สิประมาณลูกสองครับตัวนี้
ลูกแหบนมจนย่างก็สิบ่ได้
ครับ ลูกแหนนมแน่กินแต่เฟืองแน่ หาไข่แน่จักหน่อยครับช่วงนี้ฝนตกหลังจากฝนตกมามีหญ้าสีเขียวๆพอได้เลี้ยมจักหน่อย ทรงลูก แดงครับแดงหนาตัวนี้ แม่สูงสิประมาณร้อยสามสิบ ห้าบวกลบครับ เท่าไดห้อยสำเร็จตัวนี้
เปิดไว้สิบห้าครับ
ชุดนี้ หมื่นห้าเนาะ
ครับ
ราคาห้องราคาต่อรอง
ราคาต่อรองได้ครับ
มีคุ้มเดียวป่ะครับมือนี้
มีโคมเดียวครับ
อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เก้าหกสี่สาม
เก้าหกสี่สามหอยสำเร็จวานอนนิวาสครับผมขอบคุณครับอ่ะฝากโคมลูกตัวผู้ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สิบห้าพี่น้องเอ้ยเปิดมาอ่ะยังคุยได้อีกอยู่พี่น้อง
ต่อรองได้
โอ้ราคางัวยังถืออยู่เด้อพี่น้องเอ้ย งัวเลี้ยง
เพิ่นสิขายบ่ขายคุยกับเราเด้อ
เพราะว่าบ่ได้เอาลูกกับเมียมานำ
ผู้คนขายวัวให้เจ้าละ
ฟังจะเห็นหน้า
ปากกินยาเก่ง ได้ใบเลย
แม่ลูกลูก ผูครับอันนี้ โอ้คือหน้าพ่อเว้าดีแท้ตัวผู้น้อยนั่น
ไปไหนเจอเจ้าป่าด้วย
ลูกแรกหรือลูกสองนี่แหละพี่น้องตัวนี้
จะห้อยห่างกันก็กลางป่าเมื่อ
เป็นงัวเลี้ยงเพิ่นกันนะพี่น้องได้ยินว่าสาวปลายครับสาวสี่ ความสูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบครับ ทรงลูกแดงคักพี่น้องแม่นี่
สามตัวชุดสาม
สองหมื่นได้ยินว่าสองหมื่นสี่บ่ห้อยเปิด ราคาห้องบ่
ราคาห้องครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อได้อยู่ครับ
อ่าทรงลูกแดงครับ แดงเข้ม มีเบอร์โทรบ่ห้อย
นี่ครับ
ฝากไว้นะครับผม แม่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งหกสี่สาม
หนึ่งหกสี่สาม
ครับผม
ห้อย
สมพรครับ
ห้อยสมพรเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะผู้ใดอยากได้แม่ลูกครับ ทรงลูกสีเข้ม แม่ออก เหลืองจักหน่อยครับแต่ว่าลูกนี่ ทรงลูกแดงดีพี่น้องจุดนี้ อ่ะปอได้มาจากตัวลาเมื่อนี้สวัสดีครับ
มาสองตัวครับ
เหลือสองเนาะ
สามตัวขายแล้วตัวหนึง
โอ้เอามาสามมาอันตัวหนึ่ง
ใหญ่มาตัวหนึ่งครับ
ว่าผู้ใหญ่บ่ ปล่อยแล้ว ขายให้เวียดบ่
ขายให้อัน คนไทยเท่านี้แหละ
คนไทย อ๋อเบิ่ง แม่นางครับห้อยปอ หนังหนาๆครับแดงๆเข้มๆนี่ สูงสิประมาณร้อยสามสิบครับบวกลบ เครื่องดำ ประกันตำนี้แข้งขาดีท้องติดด่างจักหน่อยครับแม่นี่ หู้ครับหู้หู้พี่น้อง เท่าไรล่ะตัวแรก
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าร้อย ราคาห้องราคาต่อรองครับพี่น้อง สายงัวเลี้ยงงัวงามครับพี่น้องน้องปอ ตัวที่สองนี่ก็ความสูงก็สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนาะบวกลบครับพี่น้องเครื่องดำ
ราคาเดียวกันครับ
ครับหมื่นห้าห้าร้อยเนาะ ความสูงสี่
ครับสาลี
สูงก็สี่ร้อยสามสิบครับพี่น้องบวกลบ ใส่เมาตัวนี้ตัวนั้นใส่เข้าพี่น้องเป็นใส่เข้าแล้วเรียบร้อยตัวนี้ใส่เมาครับ ถ้าอยากให้เพิ่นใส่เข้าให้ก็บอกน้องเพิ่นเด้อครับเดี๋ยวเพิ่นจัดการให้ อ่ะ ตัวที่สองนี่ก็ราคาสำคัญหมื่นห้าห้าร้อย ต่อรองได้ทั้งสองเอาเบอร์โทรละ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
หกเจ็ดสองห้า
หกเจ็ดสองห้า
ครับ
ไว้ปอเนาะสว่างแดนดินขอบคุณครับผม ฝากพี่น้องครับสองนางหน่อยครับหู้ครับ แปลกหน้าแปลกตาบายได้เข้าใกล้ได้พี่น้องหางัวไปเลี้ยงหาเชียงเชียงแบบนี้พี่น้อง ได้วัวกี่ตัววันนี้ได้วัวได้ควาย บ่ได้ บ่เป็นแต่ตกใจเด้อพี่น้องหางเวียดเพิ่นว่าบ่ได้งัวได้ควายว่าซั่นมื้อนี้ อะ ตัวนี้หมานไปแล้ว สามหมื่นแปดพัน อ่า
ขาหลังดีได้หมดหูเนาะ
ว่า ผู้ใหญ่ไปเวียดครับพี่น้องความสูงร้อยห้าสิบ อ่าบวกอ่ะเกือบร้อยหกสิบพุ่นละตัวนี้สามหมื่นแปดครับพี่น้อง
นี่บ่
อ่ะมาทางงัวเลี้ยงครับพี่น้อง เป็นเป็นโค้มบ่ครับหรือจังใดแม่ลูกเนาะ เขาปล่อยแยกบ่หรือปล่อยไปทั้งสอง แยกก็ได้ ถ้าเป็นโค้มเขาเปิดเท่าไหร่ครับ สองหมื่นแปด แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบนี่แหละพี่น้อง ลูกนี่ใหญ่แล้ว
แม่เห็นมีอายุยังไง
ครับสิลูกประมาณที่สามที่หรือที่สี่นี่แหละพี่น้อง
มันบ่อยากให้กินนมมันส้น
ครับ
ปลูกแกกเมื่อคืนเนี่ยบ่ให้กินนมเลย
ครับ ลูกนี่ก็สูงสิเกือบร้อยสี่สิบแล้วพี่น้อง
นมมันไข่น่ะ
ครับ ถ้าเป็นเป็นเป็นโค้มเป็นโค้มเปิดเท่าไหร่เกาะ
เก้าแปดครับ
สองหมื่นแปด ถ้าแยกเด้
แยกกันตัวนี้สิบเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ด งัวเลี้ยงครับพี่น้อง เขาทาได้พี่น้องหมื่นเจ็ด
เท่าไหร่ก็เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็
หมื่นเจ็ดเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้
เท่าไหร่
ครับต่อได้บ่ฮอใช้ตัวนี้
ต่อเลยครับ
หมื่นเจ็ดเนาะต่อได้อยู่
ได้แล้ว
เครื่องดำ
แล้วขายผู้สองหูจักหูจักใจแล้วเป็นอย่างว่า คนหูใจแล้วเป็นอย่างว่า หัวหูใจแล้วผู้สอง
ตัวแม่นี่ก็สิ เหลืออยู่เท่าไหร่ถ้าเปิดแยก
เปิดแยกกันอยู่สิบสองหาร้อย
อ่าหมื่นสองครับพี่น้องนี่
สิบสองหาร้อย
ครับ ถ้าเปิดแยกมันอาจจะ แพงกว่ากันจักหน่อยอ่ะพี่น้อง
ได้การ
อ่ะเบอร์โทรครับห้อยชัย
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
โอ้ตัว
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
ขาหลักดี
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าหกสอง
ได้นาน
เก้าหกสอง
ครับ
ห้อยชัยมงคลบ้านม่วงเอาขอบคุณครับผมหมานว่าท่านมื้อนี้ฟ้อนแต่ยายแต่ยายอยู่ว่างหันพี่น้อง
ว่ายังเพมันเนาะ
ว่ามันได้ใจบ่หมานน้องมันได้ใจนะ
ครับ
มันได้ใจมันสาใจนะ
เออ ได้ที่ของเฮามั่ง
ได้ที่ของเฮา
ครับ
ย่ำใดก็มีแต่เขามากดเอา
เท่าใดเท่าใดก็ขายหัวติแต่เก่า มามื้อนี้ที่ของเสือสั่นเพิ่นว่า
ที่ของเสือที่ใครที่มัน
ฟ้อนแต่ยายแต่ยายอยู่
วันพระมันมีหลายมืออยู่
ครับเอา
สี่หมื่นหาครับได้หอยสังอยู่สกุลครับ
ครับ ผมยางมาเบิ่งรอบนึงแล้วผมหาเจ้าของบ่เห็น
ผมไปหาเลาะหัวอยู่
ครับ แยก เปิดแยกบ่
แยกครับ
ตัวแรกนี่เท่าไหร่ครับตัวนี้ตัวใหญ่
ต้นนี้เศร้าหาต้นเศร้าสามเป็นตูนนะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นหาต้นสอง
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งงัวสองหมื่นห้าเด้อราคาห้องเนาะครับเนาะ
ราคาห้องครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกครับแม่นี่เครื่องดำสองหมื่นห้า ตัวที่สองนี่ หัวโล้นครับ ความสูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบนี่แหละพี่น้องเครื่องดำ
ตั้งกัน
เปิด
บางกว่าร้อย เนาะ
เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้ สองหมื่นสามเอาผู้ใดมักหัวโล้น หรือว่ามัก สายมีเขา
ต้นนั้นต้นนั้นก็สิขึ้นเขาอยู่บ่หลายหรอก
ครับ ใหญ่ครับแม่นี่สองหมื่นห้าเบอร์โทรไปนะห้อย
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าห้า
หกเก้าห้า
สามแปดหนึ่งสี่ครับ
สามแปดหนึ่งสี่
ครับนี่หอยสังอยู่บ้านห้วยทรายเด้อสกล
ห้อย สกลนครเนาะครับผมเอาขอบคุณครับห้อยสังครับอ่ะฝากงัวเลี้ยงห้อยสังครับ
ครับสกลนครครับ ครับขอบคุณหลายๆ
งัวงามผมเบิ่งยางมาเบิ่งรอบนึงแล้วพี่น้องบ่เห็นเจ้าของเพิ่นอ่ะเห็นแล้วที่นี่พี่น้อง ฝากงัวงามห้อยสังครับพี่น้อง ชุดนี้สามหมื่นหกครับพี่น้อง ไปเวียดครับ ควายเลี้ยง เอ่อ แม่ใหญ่หนึ่งแม่นางหนึ่ง ผูน้อยตัวหนึ่งครับ ชุดสาม แม่ลูกครับสามหมื่นหกครับพี่น้อง โอ้ยเป็นตาสะอ่อนเลยพี่น้องราคาควายเลี้ยงครับ ตะกี้หาหมื่นหกหมื่นบ่ขาดดอกพี่น้องชุดแบบนี้ อ่ะพี่น้องเขาก็จำเป็นครับจังปล่อยออก อ๋อช่วงนี้ก็ ชัดเจนครับพี่น้อง งัวสภาพดีๆงัวอ้วนครับ หายากเต็มที่แล้วพี่น้องช่วงนี้ ใส่อ้วนๆครับพี่น้อง ที่เหลืออยู่นี่ก็ เป็นงัวจอยครับ หอยเวียดเพิ่นว่า งัวอ้วนเวียดเอาไปเลี้ยง เหลืองัวจ่อยมาให้คนไทยเลี้ยงว่าซั่นเพิ่นว่า เลี้ยงให้มันอ้วนๆจะกลับมาซื้อ คือเก่าว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้า พี่น้องเฮาก็ เลี้ยงให้มันอ้วนเด้อพี่น้องอยากให้ได้ราคาครับพี่น้อง กำลัง ขนขึ้นรถอยู่นี่ มีแต่ควายครับพี่น้อง งัว น่าจะได้บ่เกิน นัดนี้ก็บ่เกินสิบครับพี่น้องดีบ่ดีอาจสิสี่ห้าตัวเท่านั้นล่ะพี่น้องนัดนี้ นัดก่อนยังมีไส้ใหญ่ๆให้เห็นหลายตัวอยู่นัดนี้บ่เห็นครับพี่น้องผูกอยู่เลาะนี่ เอ้า ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เอ่อทั้งสนามกุลคำครับพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ สำคัญอีหลีครับพี่น้อง สำคัญ อย่างมากเลย เลี้ยงงัวให้มันอ้วนนี่พี่น้องมันสิได้ราคาครับพี่น้อง พี่น้องอย่าไปหวังว่าแต่ราคางัวสิขึ้นสิขึ้นครับพี่น้องเฮาต้องดูแลสภาพงัวของเฮาให้มัน สมบูรณ์ให้มันอ้วนครับพี่น้องจังสิได้ราคาพร้อมพี่น้อง อืม แต่ว่าก็เห็นใจอยู่พี่น้องเอ้ยมันได้ลงทุนครับ ถ้าสิให้มันอ้วนก็ได้อย่างช่วงนี้มันก็บ่มีหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ เน้นเฟืองเป็นหลักเพราะฉะนั้นงัวสภาพมันก็จ่อยแน่ สิซื้อหัวอาหารซื้อหยังมาให้กินซื้ออาหารกระสอบมาให้กินมันก็ บ่รู้ว่าสิหาแต่ไสมาซื้อ ลำพังสิใช้สิจ่ายก็แต่ละมื้อก็พอแฮงอยู่พี่น้อง เอาสู้ครับพี่น้องเอ้ย
เอาเปิดท้ายแล้ว
พี่น้องคนเลี้ยงงัวเฮาก็ได้ เอาทั้งสนามกุลค่ำมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ